ประธานทุกคืนจะคลุ้มคลั่งจนถึงขั้นที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ต้องใช้โซ่เหล็กล็อกเขาทุกคนต่างกลัวจนไม่เข้าใกล้แต่ภรรยาใหม่ของเขากลับไม่สนอันตรายเดินเข้าไป,ปลูบไล้ประธานพลคือในวินาทีถัดไปประธานสะบัดขาดโซ่เหล็กแล้วจับคอภรรยารีบปกป้องคุณหนูเร็วฟูถิงเชิญชื่อหวานภรรยาของคุณภรรยากลับไม่กลัวเลยจูบประธาน ขณะที่เขาหลงลืมเธอรีบหยิบเข็มเงินแทงที่คอประธานในวินาทีถัดไปประธานก็ล้มลงในอ้อมกอดของภรรยาจนกระทั่งอีกสักครู่ประธานก็ฟื้นขึ้นมาเขาทําเพื่อไม่ให้ทําร้ายภรรยาเตรียมตัวกลับห้องไปพักผ่อนคนเดียวแต่ภรรยากลับดึงเขาไว้เพื่อจะไปห้องด้วยกันจนกระทั่งเห็นประธานหลับอย่างสงบเธอไม่สามารถหยุดน้ําตาที่เศร้าได้ในชีวิตนี้เธอไม่กลัวอาการคลุ้มคลั่งของนายท่านอีกต่อไปเพราะในชีวิตก่อนผู้หญิงถูกฆ่ายอย่างประหลาดแต่เธอกลับไม่รู้ว่าใครคือฆาตกรและนี่ก็ทําให้อาการคลุ้มคลั่งของนายท่านกําเริบ ในความโกรธเขาได้สังหารผู้คนมากมายจนกระทั่งวิญญาณของผู้หญิงปรากฏขึ้นเธอจึงรู้ว่านายท่านใส่ใจเธอมากเพียงใดแต่เธอกลับยังคงเกลียดชังนายท่านที่ขังเธอไว้ข้างกายและหลังจากการสืบสวนนายท่านก็ได้ค้นพบฆาตรกรที่ฆ่าภรรยาก็คือคุณน้าชายของภรรยาคุณหนูของฉันฉันไม่กล้าที่จะทำร้ายเธอแม้แต่ปลายนิ้วเฉินกวงหัวคุณกล้าทำร้ายเธอได้อย่างไรเพื่อแก้แค้นให้ภรรยานายท่านไม่เพียงแต่ตัดลิ้นและควักหัวใจของคุณน้าแล้วโยนลงไปในหลุมง,งูยังสังหารครอบครัวของเขาทั้งหมด และทุกสิ่งที่นายท่านทําถูกวิญญาณของภรรยาเห็นทั้งหมดในขณะนี้เธอเพิ่งรู้ว่าเธอเข้าใจผิดเกี่ยวกับนายท่านหลังจากที่แก้แค้นให้ภรรยาเสร็จนายท่านอุ้มศพของภรรยาแล้วจุดไฟกุหลาบเผาในทะเลเพลิงวิญญาณของผู้หญิงต้องการจะเข้าไปขัดขวางแต่ทุกอย่างกลับดูเหมือนไม่มีทางช่วยเหลือแต่ในวินาทีถัดไปผู้หญิงกลับฟื้นคืนชีพกลับไปยังวันก่อนที่จะแต่งงานกับนายท่านขณะนี้นายท่านได้ส่งคนรับใช้มาเพื่อนำของมัน่นท่านเจ้าของบ้านสั่งให้ฉันมารับคุณหนูโอ้โชคร้ายจังช ตอนนี้ยังไม่ฟื้นสติเลยแต่หมอบอกว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงอีกสองวันก็จะฟื้นแล้วท่านดูสิทุกอย่างต้องให้ความสําคัญกับร่างกายของคุณหนูนี่คือสินสอดที่เตรียมไว้ให้คุณหนูขอให้คุณเชิญตรวจสอบด้วยไม่มีการแปลสําหรับประโยคนี้นี่คือบัตรพิเศษที่ตระกูลฟูเตรียมไว้ให้คุณหนูจํานวนเงินไม่มีขีดจํากัดในสัญญานี้เป็นของที่ท่านปู่ส่งให้คุณหนูสองหลังสองหลังในเมืองตะวันตก สินสอดนี้เราจะรับไว้แทนชือหวานก่อนรอให้เธอตื่นก่อนไม่ต้องรอกคป้าสไยฉันตื่นแล้วในขณะนั้นผู้หญิงก็เดินลงมาจากชั้นบนเธอแสดงว่าเมื่อรับสินสอดจากคนอื่นแล้วก็ควรจะมีของมั่นบ้างจากนั้นเธอก็แสดงว่าโรงพยาบาลและวิลล่าที่ย้ายมาเป็นชื่อของเธอก่อนที่คุณปู่จะเสียชีวิตก็ใช้สิ่งเหล่านี้เป็นของมัน่นน้าชายแม้จะไม่เต็มใจแต่ในขณะนี้เขาก็ทําได้แค่ตอบรับผู้หญิงก็ถูกพาไปที่บ้านของนายท่าน พอเข้ามาในบ้านก็ได้ยินคุณปู่พูดว่าเธอเป็นผู้หญิงชั้นต่ำแต่คุณปู่กลับยืนยันว่าเธอคือสะพ้ายของเขาเตือนคุณปู่คุณย่าถ้ากล้าพูดจาไร้าสาระอีกจะไล่พวกเขาออกไปในขณะนั้นคุณปู่เห็นผู้หญิงยืนอยู่ที่ประตูดีใจให้เธอรีบเข้ามาในบ้านและในขณะน,นี้คุณหนูจากตระกูลเจียงที่ตามจีบนายท่านก็ได้มาที่บ้านฟูเช่นกันคุณปู่ฟูสาวจากตระกูลเจียงก็มาที่นี่แล้วชาติที่แล้วเธอมองว่าฉันเป็นคู่แข่งไม่ได้ทําให้ฉันลําบากน้อยเลยแต่โชคดีที่ฟูถิงเชิญ,ชญหา มาดูสะพ้ายของฉันกันเถอะบรรพบุรุษของตระกูลฟูมีคุณธรรมจริงๆสวรรค์ส่งเด็กคนนี้มาให้ฉันเด็กที่น่ารักและสวยงามแบบนี้มาอยู่ที่นี่ฟูถิงเชิญไม่ชอบผู้หญิงที่เป็นแค่ของประดับท่านอาคุณชายกลับมาแล้วคุณหนูชิวานได้ยินข่าวอะไรมากลัวฟูถิงเชิญไม่ได้กลัวแต่ตื่นเต้น ตื่นเต้นที่จะได้พบกับสามีในอนาคตคุณหนูเจียงคงไม่เข้าใจคุณคุณปู่ผมไปตามฝูถิงเชิญอืมฟูถิ่งเชิญฉันกลับมาแล้วร้องไห้นี่คือความตื่นเต้นที่เธอพูดถึงเมื่อกี้ นางฟ้าก็ช่างอ่อนไหวเพิ่งเจอกันก็เข้าไปในอ้อมแขนของผู้ชายแล้วคุณปู่ดีมากมาทานข้าวกันเถอะคุณปู่ฟูนี่คืออาหารที่ท่านชอบท่านทานให้มากๆนะสาวจากตระกูลเจียงมีน้ำใจจริงๆยังจำได้ไหมว่าฉันชอบกินอะไรไม่เหมือนฟูถิงเชิญเด็กนั่นเลยคุณปู่ท่านมีระบบย่อยอาหารไม่ค่อยดีควรจะกินอาหารที่ย่อยยากน้อยลงแค่คุณมองดูก็รู้แล้วว่าฉันมีปัญหาการย่อยอาหาร ถ้าฉันจะไม่ผิดคุณชือหวานเรียนแพทย์แผนปัจจุบันใช่ไหมใช่แล้วแต่ฉันเรียนแพทย์แผนจีนกับคุณปู่มาเจ็ดปีการบำรุงพื้นฐานและการสังเกตอาการก็มีความเข้าใจอยู่บ้างไม่แปลกใจเลยที่เป็นหลานสาวของคุณชือหวานคุณปู่ท่านสบายใจได้มีฉันอยู่ฉันจะช่วยท่านดูแลสุขภาพอย่างดีรับรองว่าท่านจะมีอายุยืนยาวดีเจ้าตัวน้อยน่ารักนี้เธอรู้มากกว่าใครฟูถิงเชิญ คุณทำงานยุ่งขนาดนี้คุณควรกินให้มากขึ้นอย่างอี้อยู่เอาของในจานไปให้สุนนะใช่คุณไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยเหรอฉันโอ้ รนฟรายพูดละครเฟรนฟรายพูดละครเฟรนฟรายพูดละครฟูถิงเชิญฉันรักคุณมาหลายปีแล้วคุณจะใจร้ายกับฉันได้อย่างไรคุณถูกบังคับให้แต่งงานกับเธอชัดเจนคุณยังไม่ได้จัดงานแต่งงานให้เธอเลยมีเรื่องหนึ่งที่ฉันต้องชี้แจงฉันไม่จัดงานแต่งงานเพราะไม่อยากให้คนที่ไม่ควรมาเข้าร่วมไม่ใช่เพราะฉันไม่ให้ความสําคัญกับภรรยาของฉัน ฟรนด์ฟรายพูดถึงละครฝูถ,ถิงเชิญฝูถ,ถิงเชิญเฟรนด์ฟรายพูดถึงละครไม่เอาฝูถ,ถิงเชิญปัดเฟรนด์ฟรายพูดถึงละครเฟรนด์ฟรายพูดถึงละครเฟรนด์ฟรายพูดถึงละครเส้น ท่านผู้เฒ่าคุณฟูอาการกำเริบในวันที่ฝนตกเรื่อยๆตอนนี้ฉันก็ไม่สามารถควบคุมได้แล้วให้ฉันทำใครให้พวกคุณเอาคุณหนูเข้ามาท่านผู้เฒ่าฉันคือภรรยาของฟูถิงเชิญฉันไม่สามารถไม่สนใจเขาได้ฉันไม่ได้มองผิดคนคุณหนูสถานการณ์ของคุณชายตอนนี้ทั้งพิเศษและอันตรายหมอทั่วไปไม่สามารถควบคุมได้คุณหมาเจียวคือหมอประสาทที่ดีที่สุดในประเทศเราหมอประสาทระดับสูงสุดเลยนะ ข้างในนั้นอันตรายจริงๆท่านผู้เท่าบางทีอาจจะลองวิธีการฝังเข็มของตระกูลถือดูให้เธอเข้าไปเฟรนส์ฟรายพูดถึงละคร นายท่านคลุ้มคลั่งแล้วคุณหนูระวังรีบปกป้องคุณหนูเร็วฟูถิงเชิญชือหวานภรรยาของคุณจะทำยังไงดีเขากำลังจะเสียการควบคุม ฟูถิงเชิญสถานการณ์ชาสถานที่ฝึกสัตว์ขนาดใหญ่นายท่านนี้ถูกคุณหนูรักษาแล้วนี่เกิดอะไรขึ้นจุบสักหน่อยก็จะฟื้นคืนสติท่านผู้เท่าดูเหมือนว่าฉันไม่ได้แพ้ในด้านการแพทย์ แต่แพ้ในเรื่องรูปลักษณ์ไปหาคุณยังไม่สามารถควบคุมได้อย่างสมบูรณ์ต้องใช้เข็มเงินเพิ่มเติมทําให้มั่นคงอีกหน่อยไม่ต้องฉันสามารถควบคุมได้เองคุณไปไหนฉันก็ไปนั้นฉันเริ่มการรักษาแล้วจะรับผิดชอบจนถึงที่สุดฉันไม่ต้องการให้คุณรักษา เฟรนฟรายบอกให้คุณกลับไปนอนเอถอะถอดเสื้อผ้าของคุณออกถอดเสื้อผ้าออกทำไมคุณคงไม่อายใช่ไหมคุณเข้าใจหลักการนี้ไหมว่าไม่ควรหลีกเลี่ยงการรักษาคุณคือภรรยาของฉันฉันมีอะไรที่ต้องหลีกเลี่ยง ดูจนพอแล้วดูจนพอแล้วฉันแค่ฉันแค่กําลังหาตําแหน่งที่จะฉีดยาในภายหลังอย่าเข้าใจผิดนะผ่อนคลายเถอะไม่อย่างนั้นเข็มอาจจะหลุดได้ง่ายมันเป็นเรื่องที่มันฝรั่งทอดพูด คุณทำแบบนี้กับผู้ป่วยทุกคนเหรอแบบไหนละ่ะคุณหมายถึงความรับผิดชอบใช่ไหมนี่คือหน้าที่ของเราในฐานะแพทย์ถึงแม้ว่าความเป็นไปได้ในการหายจะน้อยมากแต่สามารถทำให้คุณความน่าจะเป็นที่จะเกิดโรคลดน้อยลงเวลาที่จะเกิดโรคก็สั้นลงเรื่อยๆเสร็จแล้วคืนนี้คุณสามารถนอนหลับได้ดีแล้วแล้วคุณละ่ะฉันจะกลับไปนอนในห้องของตัวเองสแสดงสถานการณ์ แต่คืนนี้ฝนตกหนักมันอันตรายสําหรับคุณมากฉันจะอยู่ที่นี่จนกว่าคุณจะหลับฉันจะไปอีกครั้งมันเป็นเรื่องที่มันฝรั่งทอดพูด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 ฟูถิงเชิญในชาติก่อนฉันทําให้ความรักของคุณสู่เปล่ามันเป็นเรื่องที่มันฝรั่งทอดพูดชาตินี้ ฉันจะชดเชยให้ดีๆแล้วทำไมเธอถึงร้องให้ละ่ะเพื่อฉัน ทั้งแต่ง,งานก็ให้พ่อแม่สามีรออยู่เฉยๆทั้งเชา้าพูดออกไปก็ไม่กลัวคนอื่นหัวเราะเด็กสาวที่มาจากบ้านเล็กๆไม่เข้าใจกฎเกณฑ์เป็นเรื่องปกติคุณในฐานะพ่อตาทำไมต้องโกรธด้วยละ่ะฉันคัดค้านการแต่งงานนี้ท่านอายุมากแล้วสับสนแล้วอย่างอี้ฉันบอกคุณไปกี่ครั้งแล้วโดยไม่มีการอนุญาตจากฉันห้ามไม่ให้คนภายนอกเข้ามาในฟูเจียดวงหยวนจำไว้ด้วยนะคุณฟูฟูถิงเชิญคุณพูดกับพ่อแม่อย่างไรพ่อแม่ แม่ของฉันถูกบีบให้ไปเมื่อยี่สิปีก่อนถูกบีบให้หนีไปคุณสามารถหาคนอื่นมาแทนที่เธอได้แต่ฉันทำไม่ได้คุณจำไว้คุณคือภรรยาของฉันฟูถิงเชิญคุณนายบ้านฟูคนเดียวทุกคนในบ้านฟูต้องเคารพคุณอืมฉันจำได้แล้วเจ้าลูกกบฏใช่แล้วคุณไม่อยากไปช้อปปิ้งเหรอถือสิ่งนี้ไว้สิ่งนี้ฉันไม่สามารถรับได้คุณคือภรรยาที่ถูกต้องเพียงคนเดียวของบ้านฟู เงินของบ้านฟูคุณแน่นอนว่าควรใช้ฉันยังไม่มีสิทธิ์แบบนี้เลยอย่างอี้อยู่พาคุณหนูไปห้างคือกรโปรงตัวนี้รบกวนให้ฉันลองหน่อยขอโทษนะคะคุณสาวกรโปรงตัวนี้ราคาสองแสนถ้าซื้อไม่ไหวไม่แนะนำให้ลองไม่ให้ลองแขวนไว้ทำไมที่นี่ เสื้อผ้าแขวนอยู่ที่นี่แน่นอนว่าทําเพื่อให้คนที่ซื้อได้ซื้อส่วนคนที่ซื้อไม่ได้นั้นแค่ดูดูก็พอเสี่ยวหมินเพื่อนเก่าไม่ได้เจอกันนานนี่คือพาคุณพ่อออกมาช้อปปิง้งชื่อหวานเธอพูดอะไรอยู่นี่คือฉันแฟนชายอ๋อเข้าใจประธานบริษัทคนหนึ่งเธอเฮ้เฮ้เฮเสี่ยวหมินเธอไม่ชอบกระโปรงตัวนั้นเหรอรีบไปลองดูสิขอบคุณที่รักช่วยหยิบกระโปรงตัวนี้ให้ฉันหน่อยเฟรนด์ฟรายบอกว่าสนุกมาก รอแปบ๊บทุกอย่างต้องมีลำดับก่อนหลังนะเสื้อผ้าตัวนี้ฉันเห็นก่อนเห็นแล้วมีประโยชน์อะไรต้องซื้อได้ถึงจะได้ฟังคำแนะนำของฉันต่อไปในสถานที่แบบนี้คุณอย่าแม้แต่จะเข้าไปเพื่อไม่ให้ต้องอับอายเองเชิญทางนี้เฟรนฟรายพูดว่าเรื่องดีๆคุณหนูเรามาทำความรู้จักกันหน่อยไหมแฟนคุณเพิ่งเข้าไปถ้าคุณไม่สบายใจฉันสามารถเตะเธอได้คุณต้องการอะไรฉันจะจ่ายเงินคุณจาง คุณไม่สามารถจ่ายเงินให้เธอได้เฟรนด์ฟรายพูดว่ากล้าไปยั่วยวนคุณจางในขณะที่ฉันไม่อยู่นางของฉันยังทําไม่ได้คุณควรมีสติหน่อยไม่อย่างนั้นฉันจะทําให้คุณเห็นคุณจางคุณจ่ายเงินให้ผู้หญิงคนอื่นฉันไม่สนแต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เด็ดขาดเธออดดีเพราะมีหน้าตาบ้างไม่รู้ว่าโดนผู้ชายกี่คนยั่วยวนและไม่รู้ว่ามีโรคอะไรอยู่บ้างเฟรนด์ฟรายพูดว่าเฟรนด์ฟรายพูดว่าเพื่อนดีแอลคุณกล้าตีฉันเหรอคุณอะตรงหนี คุณน่ารักจังเรื่องเก่าของคุณจะให้ฉันบอกเรื่องนี้กับแฟนคุณไหมหรือจะให้ฉันอธิบายเพิ่มเติมคุณคุณจางเราไปกันเถอะวันนี้ถือว่าเจอคนบ้าแล้วคุณไปก่อนเถอะฉันกับคุณถือหวานยังต้องเดินต่ออีกนะคุณจางชอบอะไรหรือเปล่าฉันจ่ายทั้งหมดปล่อยมือกล้าทําตัวใหญ่โตต่อหน้าภรรยาของประธานบริษัทฉันเห็นว่าคุณไม่รู้เรื่องจริงๆถ้าไม่ใช่คุณแล้วใครล่ะฉัน คุณอย่าเพิ่งสนใจใช่อันนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้ไม่เอาชิ้นนี้ห่อทั้งหมดที่เหลือใช่คุณบอกว่าชอบอะไรก็ซื้อได้ใช่ไหมใช่ใช่คุณคงไม่ซื้อไม่ได้นะซื้อได้ซื้อได้ คุณจางรวมทั้งหมด8ปดล้านแดสหกหมื่นบวกกับกระโปรงของคุณผู้หญิงคนนั้น8ปดล้านแปดแสนแปดสิบพอดีเป็นเลขมงคลคุณจะจ่ายยังไงดีใช้บัตรดีแต่บัตรของฉันอยู่ในรถฉันไปเอาเร็วๆนี้เฮ้ hey, คุณจางรอฉันด้วยยังมีฉันด้วยนะตอนลองเสื้อผ้าป้ายราคาโดนแกะจะทำยังไงดีคุณผู้หญิงคุณจางเขาคงไม่หนีไปแล้วใช่ไหม และเขาหนีไปแล้วแปลว่าฉันเมื่อกี้ทํางานหนักไปเปล่าๆครั้งหน้าไปหาผู้ชายรวยถ้าไม่มีเงินนะก็อย่าไปสั่งคนอื่นทํางานเช็คบินบัตรด,ดําสุดยอดเกียรติยศทําไมถึงตกใจขนาดนี้เฟรนฟรายบอกว่าเธอไม่ต้องการหาผู้ชายรวยเพราะว่าเธอเป็นแบบนั้นขอโทษนะคะคุณผู้หญิงเดี๋ยวฉันจะเช็คบินให้คุณตอนนี้ จริง,รงขอโทษนะคะคุณผู้หญิงทั้งหมดเป็นความผิดของฉันที่มองไม่เห็นพูดไร้สาระไม่เป็นไรงั้นฉันจะห่อให้คุณเดี๋ยวก่อนคุณพูดว่าของพวกนี้ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะสัมผัสโอ้ยของพวกนี้ดีแต่คุณได้สัมผัสมันแล้วฉันก็ไม่อยากได้แล้วช่วยคืนให้ฉันหน่อยคุณมีปัญหาคืนให้คุณผู้หญิงคนนี้เป็นผู้จัดจาก,การคุณไม่ต้องมาทำงานพรุ่งนี้แล้ว ผู้ชาบอกว่าอ่าคุณยังไม่ได้จ่ายเงินนะฉันไม่ซื้อแล้วได้ไหมคุณถอดป้ายราคานี้ออกแล้วเสียเงินลอนทายสีว่าฉันซื้ออะไรให้คุณซื้ออะไรมาเหรอชอบไหม ต้องลองถึงจะรู้ชาติที่แล้วฉันไม่เคยผูกเนกไทให้เขาเลยผูกเนกไทไม่เป็นมองดูและถามขิงฤดูหนาวฉันก็ไม่เป็น ผูกเรียบร้อยหรือ,อยังยังไม่เรียบร้อยฉันผูกไม่ดีเธอผูกเองเถอะ การรักษาวันนี้เสร็จสิ้นแล้วเราเป็นสามีภรรยากาันไม่จำเป็นต้องนอนแยกห้องเธอต้องการฉันเธอไม่ต้องกังวลฉันจะไม่ทำอะไรกับเธอแยกห้องนอนตลอดถ้าถูกพูดถึงจะไม่ดีเฟรน์ายพูดละครเฟรนด์ายพูดละครเฟรน์ายพูดละครเฟรนฟ์ายพูดละคร Friend เฟรนด์ายพูดละครเฟรนด์ฝ่ายพูดละครเฟรนด์ฝายพูดละครเฟรนด์ายพูดละครอ้าวแล้วสืหวานละ่ะคุณหนูเมื่อคืนนี้ทำงานหนักเกินไปกำลังพักผ่อนขอเชิญคุณเฉินและคุณนางเฉินนั่งที่นี่สักครู่ น่าแปลกที่เธอยังเป็นผู้ดูแลที่นี่ทำไมไม่มีความสามารถในการมองเห็นเลยเราคือผู้ใหญ่ของชือหวานจะมีเหตุผลอะไรให้เรารอเธอขอโทษที่นี่คือบ้านฟูเฟรนฟรายพูดละครเฟรนฟรายพูดละครฉันต้องทำตามกฎของบ้านฟูชือหวานไม่มีใครกล้าใช้ท่าทีแบบนี้พูดกับฉันคุณเป็นแค่คนใช้ใครให้ความกล้ากับคุณกล้าพูดกับฉันแบบนี้ได้ยังไงคุณ คุณพูดอะไรคุณเป็นแค่คนใช้ยังกล้าตอบโต้เธอไม่กล้าแต่ฉันกล้าคุณกล้าตีฉันเหรอตีคุณต้องเลือกวันเหรอชื่อวานคุณบ้าไปแล้วคุณป้าเจ้าเมื่อกี้มีคนตีคุณตีกลับไปคือคุณหนูอ่าชื่อวานคุณนี่อ่าคุณ ฟูทิงเชิญเติบโตมากับคุณป้าเจ้าตั้งแต่เด็กนอกจากคุณปู่ไม่มีใครกล้าทำหน้าใส่เธอยิ่งไม่ต้องพูดถึงการลงมือทำร้ายเธอถ้าเรื่องนี้ให้ฟูทิงเชิญรู้ก็ไม่ใช่แค่สองฝ่ามือที่จะสามารถแก้ไขได้ชือหวานเราคือครอบครัวเดียวกันจะพูดสองบ้านได้ยังไงน้าชายมาครั้งนี้คือมาส่งของมั่นให้คุณนี่คือของมั่นที่คุณปู่ให้ฉัน รบกวนคุณน้าชายส่งมาให้ฉันถ้าเป็นเช่นนั้นคุณป้าเจ้าส่งแขกเราเพิ่งมาถึงเชิญคุณใช่แล้วลืมบอกคุณฉันจะจะกลายเป็นคุณหนูของตระกูลเหม่งตระกูลเฉิญของเรานะก็จะเจริญรุ่งเรืองตามไปด้วยคุณทำแบบนี้กับเรารอเธอดีเลยป้าโจ ป้าโจต้มซุปตามสูตรฉันจะส่งให้ฟูถิ่งเชิญเองใช่ฟูถิงเชิญคุณพักสักหน่อยมาดื่มซุปกันเถอะฤดูหนาวมาแล้วอยู่เวิน